งห์บุรีพยัคฆ์ปั้นเกตครับหล่อไหมพี่น้อง
ท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ในเวลาที่เข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง คนเสื้อแดงก็แปลงสภาพ จากนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เปลี่ยนพลังของคนเสื้อแดงเพื่อจะเป็นคะแนนเสียง เลือกพรรคการเมืองที่อยู่ข้างๆนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยคือประชาชน วันนี้เมื่อมีการทำโพลเกิดขึ้นหลายโพล อย่างที่ผมเคยเรียนให้พี่น้องทราบ ปรากฏว่าโพลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพรรคเพื่อไทยชนะขาดทุกโพล แล้วก็เป็นอย่างนี้ทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน กรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออกภาคตะวันตก ไปกันหมดเป็นกระแสเป็นคลื่นไปหมดแล้ว แล้วพอกฏว่า พอทำโพลแล้วพรรคประชาธิปัตย์รู้แล้วว่าตัวเองไปไม่ได้ ทำยังไงครับ ออกมา สะกิดคนที่อยู่ข้างๆมนุษย์ใส่เสื้อมนุษย์ใส่เสื้อพราง สีเขียวๆออกมาทำการตบเท้าตบแล้วตบอีกตบแล้วตบอีกไม่รู้จะตบทำส้นตีนอะไร คือทำแสดงอาการไม่รู้จะทำอะไรได้ก็ข่มขู่ประชาชนข่มขู่ประชาชนตลอดเวลา ถามว่า ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาที่พรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทย หรือพรรค อื่นๆที่อยู่ในร่วมกันทั้งหมดนั้นมาเป็นรัฐบาล สองปีกว่าที่ผ่านมาเคยทำอะไรให้ประชาชนคนไทยดีขึ้นมาบ้างบอกหน่อยสิมีอะไรดีขึ้นมาบ้าง มีแต่ไล่บี้ทักษิณปฏิวัติเสร็จไล่บี้ทักษิณตามจับเขาตั้งองค์กรอิสระปปชปปส กกต เต็มไม่หมดทำอะไรครับตามยุบพรรคไทยรักไทย ยุบพรรคพลังประชาชนนี่จะตามยุบพรรคเพื่อไทยอีก กระแสข่าวออกมาตลอด แต่พี่น้องทั้งหลาย ต้องกราบเรียนพี่น้องทั้งหลายด้วยความเคารพ ต่อให้มันยุบพรรคเพื่อไทย ก็ไม่มีความหมายครับเพราะเราเตรียมพรรคสำรองไว้แล้วพรรคทักษิณชินวัตร แล้วถ้ามึงยังอาจหาญยุบพรรคทักษิณชินวัตรอีกบอกได้เลยกูตั้งพรรคพจมานชินวัตร ยังไม่พอถ้ามึงยังถ้ามึงยังคิดที่จะต่อ แล้วไปยุบพรรค พจมานชินวัตร กูก็จะตั้งพรรค ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ถ้าเรียกปิงบานชินวัตรยังไม่พอ มีครับ มีน้องเอมน้องโอ๊คชินวัตร หรือถ้ายังไง มันสุดอึ้มอำเงาตูเชียว ก็มีน้องชายท่านทักษิณชินวัตรอีกพรรคอีกคนหนึ่งพายัพ ชินวัตร หรือจะเอาพรรคหลังดี ผมบอกพี่น้องครับการเมืองเป็นอย่างนี้ไง ในเวลาที่มีเข้าสู่การเลือกตั้งว่ารู้ว่าสู้ไม่ได้ทำผลแล้วสู้ไม่ได้ไม่อยากให้เลือกตั้งไม่อยากให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลสกัดทุกวิธีทางในขณะที่ผมพูดกับพี่น้องประชาชนอยู่ตอนนี้เว็บอินเทอร์เน็ตกำลังถ่ายทอด ที่โน่นครับ ปทุมธานี ลำลูกกาเครื่องบินกำลังบินวนปับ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 เฮลิคอปเตอร์ จะปิดสถานีวิทยุคนเสื้อแดงที่ปทุมธานีหลังจากปิดมาแล้วสิบหกสถานี นี่หรือประชาธิปไตย ใครก็ตามที่ต้องการจะช่วยพรรคเพื่อไทยให้เป็นรัฐบาล มันก็สกัดหมดสกัดคนเสื้อแดงหมด ไปที่ไหนก็สกัดทีวีทีเล็กทีน้อยอินเทอร์เน็ตถ่ายทอดอยู่ที่สามเครื่องถ่ายทอดไปทั่วโลก ปรากฏว่ารู้ว่าท่านทักษิณจะโฟนอินเข้ามาคุยกับพี่น้องคนอ่างทองกับคนสิงห์บุรี ปรากฏว่าพอทักษิณจะพูดมันปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเสร็จเรียบร้อย แต่ปิดได้แค่สามนาทีเพราะอินเทอร์เน็ตมันเป็นเรื่องของการสื่อสารทั่วโลก เจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนช่องใหม่ถ่ายทอดอีกมึงตามปิดไม่ทัน พี่น้องทั้งหลาย วันนี้ตามคดีทุกคดี พวกผมโดนคดีก่อการร้ายหมด พายัพปันเกตโดนคดีก่อการร้ายยุยงปลุกปั่นมากมายแล้วคดีจับไม่ได้แล้ว สักแม่มัน ขยันจิบหายเลย เวลามึงยึดสนามบินมึงเสือกตั้งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ พี่น้องดูพี่น้องดู ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวันนี้ พินาศชิบหายไป ตั้งใครครับ ไปตั้งเอาคนปากหมายึดสนามบินไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ก่อนเป็นก็ด่าเขา พอเป็นเสร็จก็ด่าเขา ถามว่าถ้าตัวเองเป็นรัฐบาลเนี่ย จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต้องควบคุมสื่อ ตัวเองเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็อย่าไปด่าเขาต้องสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหาเพื่อนหาพวกสิอย่างนี้ไม่ทำไอ้นี่หาแร่ศัตรูศัตรูศัตรูทุกวัน เมื่อก่อนในภูมิภาคเอเชียสิบกว่าประเทศเขาให้ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งเป็นพี่เบิ้มในเอเชียตอนทักษิณชินวัตรอยู่ และวันนี้อภิสิทธิ์อยู่โน่นลบแม่งทุกวัน วันๆก็ขู่เขา ยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงพนมเปญยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็น ปุ่ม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 ไม่เห็นมึงทำอะไรอ่ะ เป็นทำอะไร ขู่แต่คนไม่มีทางสู้ไม่มีปืนกับคนแสดงเนี่ยขู่แม่งได้ทุกวันทุกวันทุกวันขู่จนตาเหล่แล้ว ที่จริงไอ้เรื่องตาเหล่เนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวเขา แต่ว่าพี่ตู่พูดมากเกินไป ตู่คนนี้คือตู่ประยุทธ์เนี่ย คือเป็นทหารควรจะอยู่ในที่ตั้งที่กรมครอง ไม่ใช่แสดงอำนาจบาดใหญ่ขนาดนี้ดูรุ่นพี่ตัวเองบ้างสิ พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินกลางอยู่ได้สิบสี่วันตอนปฏิวัติสิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากนั้นมาถึงวันนี้พี่น้องเป็นยังไง เดินตัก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 ขึ้นเครื่องบินไปคนนี้ กระจอก กระจอกที่สุดแล้ว ถามว่าทหารรุ่นน้องเคารพนับถือไหม ไม่มี ไปสั่งประยุทธ์ได้ไหมไม่ได้ ก็เพราะคนอย่างนี้พี่น้อง พี่น้องครับ หันไปดูข้างๆดิ ครูปรับมาครูปรับประยุทธ์มา จตุพรพรหมพันธ์ ให้กำลังใจพี่น้อง แล้วจะเอาคดีเขาให้ได้ เอาพี่น้องตบดังๆมือดังๆให้เขาหน่อย เห็นไหมครับ พอจตุพรเหยียบพื้นที่นี่ปุ๊บมันตั้งข้อหาแล้วเตรียมตั้งข้อหา เห็นไหมครับ เพิ่งจัดรายการทีวีออกเมื่อกี้นี้เสร็จเลยข้าวยังไม่กินน้ำไม่กินพี่น้องให้กินน้ำสองนาทีก่อนได้มาเดี๋ยวขึ้นเวทีเลย รอได้ไหมสองนาทีเนี่ย ก็ได้ก็เสียงมือดังๆหน่อยสิปะโถ พี่น้องครับ เวลาสั่งยิงเขายิงได้ ฆ่าประชาชนมือเปล่าทำได้ เวลาผ่านไปหนึ่งปีสิบเมษายนจตุพรพรหมพันธ์พี่น้องคนเสื้อแดงขึ้นบนเวทีทวงถามความยุติธรรมใครฆ่าประชาชนใครเข็นฆ่าประชาชนมึงยัดข้อหาจตุพรแกนนำเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันแล้วเขากลัวมึงไหม พี่น้องทั้งหลาย ณัฐวุฒิจตุพรพายัพแลมโบ้ ไวยพจน์ทุกคนที่อยู่บนเวทีรวมทั้งประแสงด้วย บอกพี่น้องได้เลยว่า วันหนึ่งที่พวกผมไม่อยู่บนเวที วันนี้พวกผมต้องรีบรีหนีภัยเข้าคุกเข้าตาราง ผมก็เชื่อว่ากระบวนการต่อสู้เพื่อร้องประชาธิปไตยของประชาชนจะดำรงอยู่ผมเชื่อใช้ประชาชนวันนี้ครับว่าสามารถเป็นผู้นำของตัวเองได้ที่จะต่อสู้เอาประชาธิปไตยคืนมาให้ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้คนแสดงเติบโตขึ้นทุกวันท่ามกลางเหตุผล และต่อสู้ท่ามกลางการต่อต้านที่แหลมคม แต่พวกเรายืนหยัดต่อสู้อย่างทรนงเพราะเราต้องการสู้เพื่อประชาธิปไตยให้ลูกหลานไทยเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง มีสิ่งใดอีกเราต้องกลัวในโลกล่ะ เมื่อประชาชนออกเดินหน้าหาประชาธิปไตยปีนี้เราจึงไม่ต้องกลัวมันอีกต่อไป ยัดข้อหาหมิ่นก็แล้ว พี่น้องครับ เราไม่เคยคิดอย่างที่มันพูด เราเทิดทูนพระองค์ท่านไว้เหนือหัวท่านไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองไม่เกี่ยวข้องกับการขัดแย้ง เราเทิดทูนท่านไว้ข้างบน แต่ไอ้คนที่ต่อสู้ทางการเมืองไม่ได้สู้ทีไรแล้วแพ้ประชาธิปัตย์พรรคร่วมรัฐบาลสู้พรรคไทยรักไทยสู้ทักษิณทีไรแล้วแพ้แพ้แพ้ปรากฏว่าพยายามจะดึงมาเป็นเครื่องมือ พี่น้องครับเขารู้กันทั่วแล้วสมัยปรีดีพนมยงค์ก็เคยเจอมาแล้ว ทักษิณชินวัตรก็เคยเจอมาแล้ว แต่นั่น ไม่ทำให้คนไทย ที่รักประชาธิปไตย ได้ ปิดหูปิดตาเลยไปแต่น้อยแต่ทำให้คนไทยหูตาสว่างมากยิ่งขึ้นรู้ว่าอะไรผิดอะไรชอบจึงยืนหยัดต่อสู้และเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอย่างนี้ไงล่ะพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลาย แต่ว่าในเวลาที่ เราเรียกร้องกันให้ยุบสภา วันนั้นทำให้ยุบสภาสิบเมษายน เหตุการณ์ก็จบลง ไม่ต้องมาใส่ร้ายป้ายสีเอาดึงมาใครต่อใครมาใส่ร้ายป้ายสีโจมตีเขา ไม่ต้องดึงฟ้าตามมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองทำลายทักษิณชินวัตรทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมืองเหมือนเช่นนี้ และวันนี้พอพรรคเพื่อไทย มีอีกขาหนึ่งที่เป็นตัวช่วย คือคนเสื้อแดง ก็พยายามสกัดทุกวิธีทาง พยายามจะยัดเข้าหาไข่คุก พี่น้องทั้งหลาย แลมโบ้พายัพไวยพจน์ชินวัตร เจอข้อหาคดีก่อการร้าย ก็ไม่เคยยิงปืนแม่งสักนัดหนึ่ง บอกเป็นผู้ก่อการร้าย มีอย่างเดียวที่ทำได้ คือด่าพ่อคนพ่อคนแม่มันเท่านั้นเอง พอพยับด่าคนพ่อคนแม่มันหน่อยมันบอกเป็นผู้ก่อการร้าย ผู้ก่อการร้ายพ่อมึงสิ พ่อพิสิทธิ์กับพ่อสุเทพนะเว้ย อย่าตีผิด พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย วันนี้ เราต้องการประชาธิปไตย เราต้องการเลือกตั้ง เพราะเราต้องการเอาความยุติธรรมคืนให้กับคนที่ตายจากสิบสองศพ บาดเจ็บกว่า สองพัน ความจริงปรากฏขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำรถต่อกำลังจะผุดปรากฏไอ้คนสั่งก็กลัวไอ้คนยิงก็กลัว พี่น้องทั้งหลาย ทำกับใครไว้มันนี้จึงกลัวเพราะสันหลังวะ ไม่ใช่วัวสันหลังวะแต่นี่เป็นหมาที่เลื้อนสันหลังวะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านทักษิณชินวัตรบอกว่า มาคราวนี้มาแก้ไข ไม่ใช่มาล้างแค้นมึงสบายใจได้ ขอความเป็นธรรมให้คนที่ตายว่างว่าเอาประชาธิปไตยคืนมาแค่นั้นจบ เลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องทั้งหลายรู้อยู่แก่ใจไม่ต้องบอกว่าเลือกพรรคไหน พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนี่ก็ตัวดีได้แค่ภาคกลาง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพ รู้แล้วว่าจตุพรมาแล้ว ทิวพยับสามนาที พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องบอกว่าต้องเลือกพรรคไหน ประชาธิปัตย์ถ้าพี่น้องเลือกไป ก็ใช้หนี้เก่าให้หมดก่อนสิหนึ่งแสนล้านล้านบาท ทำเหมือนในชวนหลีกภัยผมเลย ทำอะไรไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนายกดีสองสมัยแปดปีเก่งเหลือเกินจำนำประเทศไทยสี่แสนล้าน นึกว่าลูกศิษย์จะเก่งกว่าอาจารย์ที่ไหนได้ กู้คราวนี้อภิสิทธิ์หนึ่งหนึ่งล้าน หนึ่งแสนล้านล้านบาทมากกว่าลูกพี่สามเท่า แต่ไม่น่าแปลกใจพี่น้อง หมาก็กินขี้เช่นไรแม่ก็กินขี้เช่นนั้น วันนี้บริหารประเทศสองปีกว่าไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยมีแต่ล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลว ใส่ร้ายใส่ร้ายใส่ร้ายอาหารตบเท้าตบเท้าตบเท้ามึงจะตบตำส้นตีนอะไร พี่น้องครับ เหมือนกันข้างๆบ้านเราคุยนักคุยหนาพี่น้องหลายยายผมพูดได้มากเลย บอกทุกคำเอาเอาพรรคการเมืองที่อยู่ข้างๆบ้านเรานะ จะได้เจริญเหมือนกับสุพรรณบุรีไปบอกคนอ่างทองเขา ไปบอกคนสิงห์บุรีเขา ไปบอกคนกาญจนบุรีชัยนาทลพบุรี เวลาผ่านไปจะเจ็ดสิบปีแล้วท่านบรรหารมีจังหวัดเหล่านี้เจริญขึ้นมาไหมเล่า ถนนวงแหวนบ้านท่านน่ะมีห้าวงแหวนไปแล้ว อ่างทองมีสักวงแหวนไหมเล่า มหาวิทยาลัยท่านตั้งไปที่ที่สุพรรณบุรีห้ามหาวิทยาลัยอ่างทองมีสักมหาวิทยาลัยไหมเล่า แต่สิงห์บุรีมีหนึ่งไว้ พยับอยู่ พี่น้องครับ วันนี้ ไม่ได้ทำอะไรอย่างพี่น้องได้แลเห็น ผมไม่อยากว่าอะไรมากแต่พี่น้องทั้งหลายดูสิทำอะไรบ้าง ถึงเวลาต้อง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 แม่บ้านไปเที่ยว ต้อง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  แม่บ้านขึ้นรถนะไปเที่ยว ทุกปีทุกปีทุกปี กลับมาแล้วช่วยชาวบ้านอะไรเขามีบ้างสตังค์เพิ่มไหมลูกเขาไปเรียนหนังสือเพิ่มขึ้นไหมสมุติปัญญาเขาดีบ้างไหมวันนี้เอาคดีทักษิณบอกฆ่าคนตายฆ่าตัดตอนคดียาบ้า สองพันสี่ร้อย ศพจะตัดทักษิณไม่ได้ และมึงเป็นรัฐบาลวันนี้ทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพวกรัฐบาลสองปีกว่า นโยบายปราบยาบ้าเป็นไงครับยาบ้าเป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้ว อ่างทองสิงห์บุรีจริงไหม รู้ไหมล่ะตำรวจรู้ ครูรู้ไหมรู้ ชาวบ้านแถวนี้รู้รู้ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ หัวมันไม่กระดิก หางมันก็ไม่สาย ก็ไม่ใช่สายได้ไงกับหัวเยี่ย เห็นกับประชาชนบ้างสิ ไอ้นี่ทำให้ประชาชนโง่จะได้ปกครองง่ายพี่น้องที่หลายทั้งหลายครับ จตุพรมาแล้วบอกสั้นๆคราวนี้พี่น้องทั้งหลาย สิงห์บุรีมันได้คนเดียว เอาคนอินบุรีที่อยู่ตรงนั้นแหละ ไอ้คนที่ถ่ายรูปขึ้นมา ไอ้หน้ารอๆยิ้มยิ้ม เคยอยู่แถวนี้พี่น้องไปลงเลือกเลือกพรรคเพื่อไทย เบอร์เดียวกันชื่อพายัพปั้นเกต เลือกพรรคเพื่อไทยได้พยัพ เลือกอีกเบอร์หนึ่งสุรสารผาสุข สิงห์บุรีก็จะได้สสเป็นคนสิงห์บุรีสองคนไม่เอาเหรอ เป็นโอกาสดีที่สุดแล้ว เอาสิงห์บุรีได้สองคนที่ พยัพเป็นสสประเทศ เดิน หาเสียงมาทั่วประเทศ ว่างๆก็เดินด่าพวกอำมาตย์ไปบ้างทั่วประเทศ ว่างๆก็กวนตีนไปบ้างเพราะมันกวนตีนเราก่อน อ่างทองกับพี่น้องทั้งหลาย ต้นไม้บางต้นควรเก็บไว้บางต้นไม่น่าเก็บไว้หรอก พอเก็บไปเก็บมาต้นสตือมันก็จะหักเองล้มเอง เพราะอะไรครับเพราะวันนี้ กรรมตามทันกัมมุนาวตีโกโกพูดโกโกกุ๊กกุ๊กพูดข้างวัด วันนี้ไงครับปปชชี้มูลความผิด ร่ำรวยผิดปกติไม่ไม่ชี้แจงทรัพย์สินโดนชี้แจงอ่วม จะปลูกต้นใหม่อีกสองต้นเป็นลูก แล้วทำไมเออจะเธอว่าฉันไม่อยากว่าเขา อีกคนหนึ่งเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงเธอรู้กันอยู่แล้ว ทำไมล่ะ คนที่เขาเป็นพรรคดี คนที่เขาต่อสู้ยืนหยัดมาโดยตลอด มีความรู้ความสามารถอย่างเป็นพิสารอย่างพลตำรวจตรีประจวบเปาอินอย่างเนี้ย ไม่เอาเขาเข้าไปแล้วอ่างทองสิงห์บุรีไปช่วยกันหน่อยได้ไหมเล่า เขาจะปราศัย ไอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่ ไอ้แต่แต่เบอร์หนึ่งของอ่างทองจนกระทั่งไอ้เบอร์อำเภอ ไม่ต้องไปบอกใครพยับดา ทำตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ เป็นข้าราชการฟังคำสั่งแม่งตลอดตลอดมึงไม่รู้หรือไอ้นั่นมันจะลงนรกแล้ว พี่น้องครับสิงห์บุรีมีแต่พระแย่งกันจัด วัดนี้ก็จะช่วยโยมอาตมาอาตมาช่วยเพราะว่าส่งเสริมประชาธิปไตยว่ามีคุณทองกับวัดนี้บ้างนะอาตมาเห็นว่าเป็นเรื่องการประชาธิปไตยควรให้ประชาชนญาติโยมทั้งหลายหูตาสว่างอินบุรีพรหมบุรีโอ้พี่น้องพระทางนั้นเลย ปรากฏว่าพอพูดอย่างนี้ปราศัยเมื่อคืนนี้ที่โคราช แล้วพูดตรงนี้เมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่า เจ้าอาวาสวัด อะไรนะ พัดวัดบ้านเพชร ปรากฏว่าโยม โยมพยับบอกโยม ประจวบเปาอินนะให้มาจัดที่วัดอาตมาเลยไม่ต้องไปจัดอ่างทองไม่ต้องไปจัดสิงห์บุรีอีกแล้ว และอีกวัดอะไรนะพี่ และอีกวัดเจ้าวัดวัดหมื่นดาวแสวงหาบอกโยมพยับให้ประจวบไปจัดวัดฉันเลย เอาสิวะงานนี้พระออกโรงเองแล้วเว้ยเฮ้ย นี่เราไม่อยากประกาศทางหลังเวทีว่าพระเอาเงินมาสนับสนุนให้เลือกตั้งนะพี่น้องสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่อยากพูด เดี๋ยวมันไม่เอาความผิดกับพระอีก ผมไม่อยากบอกว่าเลขา ตรงไหน เอามาให้สองเบลอ นี่พระออกโรงเท่านั้น พี่น้องครับรู้แล้วใช่ไหมครับเราเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วง เรื่องทำไร่ชาวนาพยับดูแลเองเรื่องบูล้างผลาญพยับจัดการเอง เรื่องงานวิชาการดูแลประชาชนประจวบเปาอินแล้วก็ ประจวบครับตบมือประจวบหน่อย นะครับ สู้มานาน ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างประชาชน อยู่ดีๆจะมึงจะปลูกต้นไม้พันเดียวของมึงน่ะ ทั้งชาติได้ยังไงวะ เอาประจวบเปาอินดิ อ่างทอง สิงห์บุรีก็เอาด็อกเตอร์อดีตรองที่การบุรีเป็นสสสิวะ และพยัพก็อยู่เป็นเพื่อนจตุพรก็อยู่เป็นเพื่อนทักษิณก็จะกลับมามันไม่ดีหรือพี่น้อง ถ้าดีขอเสียงดังๆดิ สัญญาไหม จริงเปล่า อุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ใครพูดโกหกให้ตกนรกสามชาติจะเพียง ถามจริงๆว่าจริงหรือเปล่า ข้างวัดนะโยมนะข้างวัด เอาละครับพี่น้องครับ ผมคุยแค่นี้แหละ คนที่พี่น้องรอคอยมาถึงแล้ว ให้กินน้ำไปสองแก้วจะพอเปล่าพี่น้องครับ